เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมก๊อฟสุสินวันนี้อยู่ที่สวนป่านาบุญ3ครับ วันนี้ทีมไฟแดดได้ทำระบบ ไฟแดดออฟกริดตอนนี้ก็เพิ่งเสร็จครับ วันนี้จะมาทำคลิปครับเพื่อให้พี่น้องที่ได้ดูแลต่อนะครับ ได้ดูว่า ระบบนี้ทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ควบคุมครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัววัดไฟ DC ครับวัดไฟแบต พอดีรุ่นนี้มัน รับไฟได้ไม่เกิน 30 โวลต์ครับ ก็เลยไม่ได้ต่อครับ ไว้หามาใส่ทีหลังครับ ระบบเราเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ ก็เลยตัวนี้ก็เลย ใช้ไม่ได้ครับ แล้วก็หน้าตู้จะมีไฟ 2 ดวงนะครับ ด้านซ้ายก็คือ แสดงว่าตอนนี้ใช้ไฟแดดอยู่ครับ ส่วนด้านขวา ก็เป็นไฟหลวงครับระบบจะสลับไฟเองครับ อัตโนมัติตอนที่ แบตเตอรี่ต่ำครับ แต่ถ้าแต่ละวันเราใช้ไม่ถึง 48 โวลต์ก็จะเป็นไฟแดดตลอดครับแต่นะครับจะสลับอัตโนมัติครับ ส่วนตัวนี้ก็คือแสดงการใช้งานครับ หน้าจอนะครับ ตอนนี้ไฟ 230 โวลต์นะครับ ไฟออกมาจากอินเวอร์เตอร์ กระแสที่ใช้ 4 แอมป์ครับ ก็ใช้ไฟตอนนี้ทั้งหมดประมาณ 900 วัตต์นะครับนี่ตัวนี้ 900 วัตต์ ครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ดูแค่ 3 ค่าหลักๆนะครับ อันนี้เปิดมาในตู้นะครับ ในตู้นี้ก็ปกติก็จะไม่ได้เปิดนะครับ เพราะมีไฟนะครับจะเป็นช่างมาใช้นะครับ แต่ว่า จะได้มาใช้ตัวเดียวก็คือตัวนี้ครับ ตัวสี ส้มนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าโยกลงเนี่ย มันจะเป็นไฟแดดนะครับ ในกรณีที่ระบบเรามันล่มนะครับ มีปัญหา เราก็จะมาโยกระบบด้วยระบบแมนนวลนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าโยกขึ้นเนี่ย ก็คือจะเป็นไฟหลวงนะครับ ไฟหลวงโยกสลับเป็นไฟหลวงถ้าเราจะตัดระบบนี้ออกไปเลยครับ ถ้าระบบมีปัญหาแล้วไม่มีช่างนะครับ ก็มาโยก สามทางคัทเอาท์สามทางตัวสีแดงนี้ครับ ตัวต่อไปนะครับสามตัวนี้จะมีมาจากแผงนะครับสามชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับ เป็นไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์ 400 โวลต์ครับ ตัวนี้เราก็เปิดไว้ตลอดครับ ส่วนด้านขวา 2 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสลับไฟครับ ก็ตอนนี้แบตเตอรี่เกือบเต็มนะครับ 58.5 โวลต์ จะสลับไฟอัตโนมัตินะครับ ถ้าต่ำกว่า 48 โวลต์ ก็จะสลับเป็นไฟหลวงครับ ไฟหน้าตู้ก็จะขึ้นไฟเขียวด้านขวานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นรีเลย์ของไฟที่โชว์หน้าตู้ครับเนี่ยมีเขียนติดไว้ด้วยครับ ไฟโชว์หน้าตู้ อันนี้ไฟแดดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์ของไฟที่ backup นะครับ เวลาที่แบตอ่อนก็จะใช้เบรกเกอร์ตัวนี้ครับ เบรกเกอร์เข้าข้างบนออกไปแล้วก็ไปเข้าที่ ตัวสลับไฟตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ DC ที่จ่ายให้ตัวนี้นะครับ 58.4 โวลต์ครับ ในส่วนของ DC นะครับ อันนี้ก็คือ DC นะครับเบรกเกอร์ DC เบรกเกอร์ AC นะครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันไฟกระชากนะครับ ก็คือไฟหรือว่าฟ้าผ่านะครับ เราก็ได้ต่อลงดินแล้วครับนี้ ระบบก็ได้ต่อลงดินครับ จับได้ไฟไม่ดูดครับ ตอนแรกไฟดูดนะครับ ถ้าไม่ต่อลงดิน อันนี้จับได้หมดแล้วครับ เป็นโลหะตัวนี้ลงดินลงตรงนี้เลยครับ ลงแม่นเป็นทำเมื่อกี้ครับ ส่วน3ตัวนี้ก็คือ ไฟมาจาก อินเวอร์เตอร์ทั้ง3ตัวนี้ครับไฟมาจาก3เครื่องแล้วก็มารวมกันมาเข้าตัวนี้ครับ ตัวป้องกัน นี้ก็ตั้งไว้ที่60 แอมป์นะครับ ประมาณ 12,000 วัตต์นะครับ เราจะให้ไม่เกินนี้ ทางนั้นที่เครื่องได้ 15,000 นะครับ แต่เราจะตั้งไว้ไม่เกินประมาณ 12,000 พอครับ ตัวนี้ก็เป็นฟิวส์ของ ตัวควบคุมนะครับ ไฟเลี้ยงของชุดนี้กับชุดนี้ครับ ในตู้นี้ก็หมดแล้วครับ การทำงานของตู้นี้ก็ เขียนบอกหมดแล้วครับ ต่อไปก็มาดู การเดินสายนะครับ แล้วก็การต่อครับ ตัวนี้ เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับ ตัวละ 5,000 วัตต์ ครับ ต่อสายแล้วก็พันไส้ไก่ด้วยนะครับ ใส่รางใส่ท่อครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่4ชุดครับ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ครับ แบตเตอรี่แต่ละตัวก็สามารถแกะออกได้ครับนะครับ แกะออกได้แต่ต้องควรจะปิดระบบก่อนครับ ตัวนี้ก็คือเป็นบาร์กาวอยู่ข้างในครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวก กล่องนี้เป็นขั้วลบนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบจะแยกกันครับ แล้วก็ เดินมาทุกอย่างก็เก็บสายอยู่ในท่อ พยายามเก็บสายอยู่ในท่อครับ แล้วก็ เก็บอยู่ในกล่องแบตเตอรี่ครับ ครับ ตอนนี้ ก็ขอรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ